สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีคลิปน่ารักน่ารักมาฝากกันครับ ชาวต่างชาติคนนี้เขาได้พาเจ้าหมาฮัสกี้ของเขาไปเดินเล่นตามถนนครับ แล้วบังเอิญก็เจอเข้ากับหมาไทยบางแก้ว บอกเลยว่าตอนแรกนึกว่าหมาฮัสกี้สองตัวเจอกัน แต่ที่ไหนได้พันธุ์ไทยแท้ๆเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเจ้าของเขาจะงงแค่ไหนเวลาได้ยินคำว่าไทยบางแก้ว
Well, dog's just like him.
Oh yeah,
Is he a husky?
Siberian Husky, yeah.
No, and he's not a husky.
Yeah, he doesn't look too friendly though.
He's a Bengal.
<laughs>
Yeah, it's similar, isn't it?
What breed is he?
He's a Thai Bengal.
I've never heard of that.
No, look, he's wagging his
พอหมาสองตัวเขาเจอหน้ากัน เจ้าหมาบางแก้วก็ฟึบจะกระโจนเข้าใส่เจ้าไซบีเรียนฮัสกี้ครับ แต่โชคดีที่เจ้าของเขาจับเชือกไว้แน่นครับ ไม่งั้นมีชุลมุนแน่ เจ้าของช่องก็เลยถามว่า หมาคุณน่ะมันพันธุ์อะไร หน้าตาเหมือนกับหมาฉันเลย ใช่ไซบีเรียนฮัสกี้ไหม เจ้าของหมาไทยเขาก็ตอบว่าไทยบางแก้วครับ ฝรั่งคนนี้เขาถึงกับงงครับ แล้วเขาก็บอกว่าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยครับ บอกได้เลยว่าฝรั่งเขาชมใหญ่เลยครับว่า หมาคุณเท่มาก มันดูไม่เป็นมิตรเลยฮัสกี้ฝั่งนี้ก็ไม่ยอมแพ้ครับ กระดิกหางโชว์ความน่ารักไปหนึ่งทีครับ เจ้าของช่องเขาก็แนะนำตัวหมาของเขาครับ เขาบอกว่าหมาเขาเป็นตัวเมียชื่อวิโอลาเป็นพันธุ์ฮัสกี้ตาสีฟ้า ส่วนชาวต่างชาติอีกคนหนึ่งเขาก็แนะนำหมาของเขาเหมือนกันครับ เขาบอกว่าหมาเขาชื่อปีเตอร์ เป็นพันธุ์ไทยบางแก้ว น่ารักทั้งคู่ครับ ดูไปยิ้มไปเลยครับทุกคน จริงๆก็มีมานานแล้วครับ ที่ชาวต่างชาตินิยมเลี้ยงหมาพันธุ์ไทย แมวพันธุ์ไทย เห็นแล้วก็ชื่นใจครับที่ของไทยเรามีชื่อเสียงดังไกลแบบนี้ครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักบางแก้วนะครับ บางแก้วเป็นสุนัขพันธุ์ไทยแท้ มีต้นกำเนิดมาจากจังหวัดพิษณุโลก หมาพันธุ์นี้ขึ้นชื่อเรื่องความซื่อสัตย์ขยันเฝ้าบ้าน แต่ก็ขึ้นชื่อเรื่องความดุด้วยเหมือนกันครับหวงเจ้าของ เรียกได้ว่าเป็นหมาที่ต้องเลี้ยงด้วยความเข้าใจ แล้วก็ฝึกตั้งแต่เด็กครับ ถึงจะอยู่ด้วยกันแบบ happy ได้ ลักษณะเด่นของบางแก้วก็คือ ขนฟูหนาเป็นชั้นๆ มีหางเป็นพวงคล้ายจิ้งจอก หน้าตาคล้ายหมาป่า บางตัวอาจจะเหมือนฮัสกี้จนแยกไม่ออกครับ แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือนิสัย บางแก้วมันจะไม่ friendly กับคนแปลกหน้าเลยครับ เพราะมันเป็นหมาเฝ้าบ้านแท้ๆ ถ้ารักเจ้าของแล้วก็รักจริง รักสุดใจเลยล่ะครับ วิดีโอนี้ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากเลยนะครับ พวกเขาจะคิดเห็นยังไงบ้างก็ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ คอมเมนต์แรกครับบอกว่า สุนัขพันธุ์นี้ไม่ถอย กล้าหาญเจ้าเล่ห์ซื่อสัตย์ต่อเจ้าของ และเฝ้าบ้านเหมือนมืออาชีพ ถ้าเป็นคนแปลกหน้า อย่าคิดจะเข้าไปจับหรือแตะอะไรมันเลย ถ้าเจ้าของไม่ได้อนุญาต เพราะมันจะสู้จนถึงที่สุด แต่กับครอบครัวมันจะอ่อนโยนสุดๆ ติดเจ้าของชอบกอด และทำตัวเป็นเหมือนลูกหมาตลอดเวลา ผมได้เจ้าตัวนี้มาจากพิษณุโลกที่ที่สายพันธุ์นี้เกิดขึ้น มันซนแต่ก็น่ารัก พอมันมีที่อยู่ในฟาร์ม ผมก็นอนหลับสบาย และไม่มีอะไรเล็ดลอดสายตาของมันไปได้ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่ามันหายากมากที่จะเห็นบางแก้วเดินบนถนน เพราะพันธุ์นี้มันดุและหวงเจ้าของมาก ส่วนใหญ่คนไทยเลี้ยงไว้เฝ้าฟาร์มหรือเฝ้าบ้าน เจ้าของต้องมีทักษะการเลี้ยงที่สูง คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่าบางแก้วกระดิกหางไม่ได้แปลว่าไม่กัดนะคะทุกคน จับน้องสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เด็ดขาด แต่น้องคนนี้เก่งมาก ดูจากในคลิปแล้วถ้าแตะเจ้าของแล้วก็สวบแน่ แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมครับบอกว่า สังเกตว่าเจ้าของบางแก้วเข้าใจสายพันธุ์ ไม่ปล่อยให้เชือกหลวม และเฝ้าระวังตลอดเวลา แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมเรื่องการกระดิกหางนะครับ บอกว่าน้องปีเตอร์กระดิกหางเป็น alert on guard ภาษาหมาแปลว่ายังไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจและระวังตัว การกระดิกหางมีหลายแบบมีหลายความหมาย ส่วนมากคนที่โดนหมากัดเพราะว่าอ่านภาษากายหมาไม่ออก ก่อนที่หมาจะกัดหมาจะเตือนก่อนเสมอด้วยสายตาและท่าที คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่าเขาไปเอาหมาสายพันธุ์นี้มาจากไหนกัน แทบไม่เคยเห็นหมาบางแก้วออกนอกประเทศเลย รู้แค่ว่าที่ไทยมีให้รับเลี้ยงฟรี แต่ก็ไม่ค่อยมีใครเอาไปหรอก เพราะมันค่อนข้างดุทั้งกับคนทั้งกับหมา ฉันเองก็ดีใจมากที่เห็นหมาตัวนี้มีชีวิตที่ดี คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่า หายากมากเลยที่บางแก้วไทยจะเป็นมิตรและเดินเล่นสบายๆในที่สาธารณะ ปกติมันจะระวังตัวและดุร้าย ห่วงบ้านห่วงเจ้าของ แม้ในคลิปมันจะไม่ได้ทำอะไรดุร้าย และดูถูกฝึกมาเป็นอย่างดี แต่ก็ยังเห็นว่ามันระวังตัว และพร้อมปกป้องเจ้าของตลอดเวลา คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า บางแก้วแม้แต่คนไทยยังไม่กล้าเลี้ยง เพราะว่ามันดุ ยอมใจมากที่สามารถเลี้ยงบางแก้วให้เชื่องได้ขนาดนี้ คุณลุงเก่งมาก คอมเมนต์ถัดมาเขาได้เข้ามากล่าวให้ความรู้ครับ เขาบอกว่า บางแก้วเป็นหมาไทยที่มีสายเลือดหมาป่า มันรักเจ้าของปกป้องบ้าน และค่อนข้างดุร้ายกับคนแปลกหน้าหรือสัตว์เล็ก แล้วก็มีคนเข้ามาเอ็นดูน้องไซบีเรียนครับ เขาบอกว่าตอนแรกไซบีเรียนนึกว่าเขาจะหยอก แต่มันไม่ใช่นะลูก เขาจะจู่โจมหนู ถัดไปครับ สุนัขพันธุ์ไทยบางแก้วได้โกอินเตอร์แล้วภูมิใจจัง คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าไทยบางแก้วคือสายพันธุ์ไทย ฉันเห็นส่วนใหญ่ดุ แต่บางทีก็ทำตัวคล้ายไซบีเรียน คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า เจ้าของบางแก้วในไทย จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้คนแปลกหน้าที่ถูกหมากัดไปเยอะแล้วนะ คอมเมนต์ถัดมาเขาได้เข้ามาเล่าประสบการณ์ของเขาครับ เขาบอกว่าบางแก้วไทยในลอนดอนนี่มันสุดๆแล้ว เพราะหมาพวกนี้ฉลาดมากและปกป้องเด็กแบบสุดๆ ถ้าเด็กอยู่ๆก็ร้องไห้โดยไม่มีเหตุผล มันอาจจะหันไปหาใครสักคน แล้วโทษว่าเป็นต้นเหตุก็ได้ แล้วก็กระโดดกัดหน้าเลย เพื่อนบ้านฉันน่ะเลี้ยงอยู่ตัวหนึ่ง มันเป็นมิตรกับสัตว์เลี้ยงอื่นๆ เช่นแมว กิ้งก่ากระรอก แต่ถ้ามันเจอผู้ล่าอย่างเช่นตะกรวดหรือตัวเหี้ย มันจะบ้าคลั่งและกระโดดลงน้ำไปกัดหางเลย ความเห็นถัดมาเขาก็ได้บอกว่าเขาก็เลี้ยงหมาบางแก้วเหมือนกันครับ เขาบอกว่าฉันเลี้ยงหมาบางแก้วอยู่ตัวหนึ่งบอกได้เลยว่ามันรักเจ้าของมากๆ และหวงอาณาเขต นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นหมาบางแก้วไทยอยู่ต่างประเทศเลยนะ นี่แหละครับ หมาบางแก้ว สุนัขไทยที่ทั้งดุทั้งฉลาด ทั้งรักเจ้าของสุดหัวใจ และครั้งนี้มันได้ไปไกลถึงต่างประเทศ ใครที่ไม่รู้จักสายพันธุ์นี้มาก่อน หวังว่าคลิปนี้จะทำให้คุณรู้จักและหลงรักความพิเศษของมันครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ